กรมอุตุเตือนร่องมรสุมทำฝนตกหนักทั่วทุกภาคเสี่ยงระวังน้ำท่วมฉับพลัน ว่าที่ร้อยตรีธนสิทธิ์เอี่ยมอนันต์ชัยรองอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาเปิดเผยในช่วงสายของวันนี้ว่าจากการติดตามสภาพอากาศและสถานการณ์พายุในขณะนี้พบว่าตัวการสำคัญที่ยังคงทำให้มีฝนตกหนักคือร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคกลางภาคอีสานตอนล่างและภาคตะวันออกเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำในทะเลจีนใต้ตอนกลาง และคาดว่าหย่อมความกดอากาศต่ำนี้อาจจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุในขณะที่ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นทำให้มีฝนตกต่อเนื่องและมีฝนตกหนักในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางภาคอีสานตอนล่างภาคตะวันออกและภาคใต้ ขอให้พี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยโดยเฉพาะพื้นที่เปราะบางเช่น ที่ลาดเชิงเขาใกล้ธารน้ำไหลระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสม ซึ่งจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ ส่วนพี่น้องชาวเรือ ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและควรหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองซึ่งอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร อย่างไรก็ตามกรมอุตุนิยมวิทยาจะเฝ้าระวังติดตามสถานการณ์และสภาพอากาศอย่างใกล้ชิด หากมีสัญญาณของพายุจะมีประกาศแจ้งให้ทราบล่วงหน้าทันที เป็นไงกันบ้างครับถูกใจกันหรือเปล่า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และ Subscribe ติดตาม Channel ว่ากันว่าไว้ด้วยนะครับ ถ้าใคร อยากจะให้ทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องอะไร สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วถ้าเกิดผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ว่ากันว่า Channel คนไทยสาระแปลกใหม่แบบจัดเต็มสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ